ล็กแล้วก็บวกหลวมไปได้เลยนะคะ ชิ้นหน้า เก็บความยาว ช่วงเบ้าสั้นนะคะ ใช้เกล็ดสี่นิ้วก็ได้ค่ะ เกล็ดหนึ่งนิ้วก็ครึ่งนิ้ว ครึ่งนิ้ว กระเป๋า เฉียงนะคะ นิ้วครึ่ง นิ้วหนึ่งกระเบียด ดูช่วงเขากว้างนะคะ ถ้าช่วงแคบไซส์เล็กก็นิ้วหนึ่งกระเบียด อันนี้กว้างใช้นิ้วครึ่ง วัดลงมาหกนิ้ว จุดนี้นะคะ ใช้ไม้โค้ง โค้งกระเป๋านิดนึง ไม่เอาไม้ตรงนะคะ เขาจะแข็งเกินไป ชิ้นหน้าเสร็จ ตอนนี้ได้แล้วก็ปิดเกล็ด ฟ้านเอวด้านหน้านะคะ